นะครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับ NEX Review นะครับ ก็วันนี้จะมาเป็นเรื่องกล้องนั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาไปเที่ยวนะ ก็จะพกเป็นพวก mirrorless นะกล้องเล็กๆนะครับ กล้องพกพา GoPro นะครับ แล้วก็ Action Cam ต่างๆ ที่มีมากมายหลายตัวในตลาดนะครับ ก็ทุกวันนี้ยอมรับว่าพวก GoPro พวก SJ Cam Yi Camera อะไรพวกนี้ก็เข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เดี๋ยวนี้บรรดาเหล่ากล้องที่เป็น mirrorless ตัวเล็กๆนะครับ ก็ ฮิตเหมือนกัน แต่ว่าด้วยขนาดเลนส์ที่ใหญ่นะครับ ก็ทำให้การพกพามันก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ถึงแม้ว่ามันตัวกล้องมันจะเป็นmirrorless ก็ตามนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็น full frame เนี่ยมันก็จะทำให้ ขนาดของเลนส์ก็ใหญ่ตามไปด้วยนะครับ ถ้าเราอยากได้ภาพคุณภาพดีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ Action Cam สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีกันสั่นติดไปด้วยเนี่ย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มี GoPro 5 นะครับ ที่เป็นตัวที่เรียกว่าก็น่าจะเป็นตัวที่นิยมที่สุดในตลาดแล้วล่ะนะครับ ก็ตัว GoPro 5 เองก็จะมีกันสั่นในตัวนะครับ แล้วก็จะมีพวกบล็อกกันน้ำได้อะไรต่างๆนะครับ แต่แน่นอนต่อถึงแม้ว่ามันจะมีกันสั่นในตัวก็ตาม แต่มันก็เป็นแค่ซอฟต์แวร์ถูกไหมถึงแม้ว่าเราจะถือไปยังไงเนี่ย จะให้มันนิ่ง 100% คงเป็นไปไม่ได้ วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับ GoPro 5 มาให้ดูกัน โอเค และก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ตามหากันมานานมากๆนะครับ หาซื้อค่อนข้างยากไปที่ร้านไหนก็จะหมดนะครับ เป็น Adapter for GoPro 5 Hero เลยโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อ GoPro 5 ให้มันยืดออกมาได้ แล้วก็เอามาติดกับ Gimbal เจ้าตัวนี้นะครับ มาต่อกับเจ้า DJI นะครับ Osmo นั่นเองนะครับทำให้ปกติแล้ว Osmo ของเราซื้อมาคือจะต่อได้แต่มือถือถูกไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะต่อ GoPro 5 ได้ด้วย มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็มาชำแหละเจ้านี้กันเลยดีกว่า อย่าได้แล้ว อย่า อยู่พัน เรียบสวย ตัวนี้ รับเรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับตัวนี้ <coughs> ชวบ เป็นไง ได้มาแล้วนะครับ PGYTECH นะครับ ก็ ดูจากอุปกรณ์นะครับ ก็ดูอันนี้ตรงนี้มีแยกมา เป็นตัวน็อตไข่นะครับ แล้วก็ แกนของมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์หลักๆเลย นะครับ มีแค่นี้ นะครับ เอาไว้ใส่ GoPro 5 นะครับ
Go ahead, go ahead.
ผมก็บอกตรงๆว่าไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ว่าวัสดุค่อนข้างดีมากนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคา 613 บาทนะครับ มันจะหาซื้อยากๆหน่อยครับ
What? What?
ในตลาดไทยไปร้านไหนก็หมดนะครับ แต่พอดีว่าผมด้วยความที่ชอบเปิดดูอะไรเล่นๆนะครับ ว่ามันมีอะไรใหม่ๆมาขายบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัดคริสตัลนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ตัดตามมุมตามโค้งต่างๆนะครับ แล้วตรงนี้เป็น support GoPro 5 ก็วิธีใส่ บอกตรงๆว่าอย่างที่บอกยังไม่รู้ เดี๋ยวเรามาเอามาดูกัน นะครับ ก็นี่เป็นเจ้า GoPro 5 นะครับ เดี๋ยวเราต้องแกะออกมาจาก box ก่อน โอเค ตอนนี้ผมแกะออกมาจาก box แล้วนะครับ ก็ ที่เหลือน่าจะเป็นวิธีใส่ โอเคนะครับ ในส่วนของการประกอบนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ กับ GoPro 5 นะครับ เราก็จะวางในมุมนี้นะครับ แนวนอน อย่างนี้นะครับ ให้ตัวอักษรตั้งขึ้น GoPro 5 นะครับ ใช้ด้านหลังนะครับ วางลงไปตรงนี้นะครับ มันจะพอดีเลย ซึ่งมันจะ ไม่สั่นไม่ขยับเลย เสร็จแล้วเราเอาเจ้านี้นะครับ มันก็จะมีโค้งตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์น็อตนะครับ มีแบบสั้นกับแบบยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกได้เลย นี่เราก็ครอบเข้าไปที่ตัว GoPro นะครับ ครอบไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็กลับด้านครับ นะครับ เอาเจ้าตัวนี้ทะลุหลังไว้ หมุนเข้าไป อาจจะมีปัญหาตอนเอาออกนิดหน่อยนะครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ ปึ๊บ อีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกัน ด้านนี้จะอยู่ใกล้กับปุ่มกดพอสมควรนะครับ ต้องแน่นิดนึงนะครับ แนะนำเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีล็อกตรงอื่นแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยดีครับ แข็งแรง นะครับ ไม่มีหลุดครับ ลองไว้ก่อนกันหลุด <laughs> โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองมาใส่เจ้าตัวนี้กันนะครับ โอเคครับนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะประกอบกันดูใช้จริงนะครับ อันนี้ วางไว้ก่อนก็ได้ คราวนี้เราก็เอาเจ้านี้ แล้วครับ โอเค คราวนี้เราก็ต้องเอาเจ้านี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็วัดขนาด โอเค ก็จากที่ดูแล้วเขาให้ไซส์มาค่อนข้าง เล็กนะครับ เสมือนกับจอ 5 นิ้ว เราก็หมุนเจ้านี้ออกมานะครับ เราก็ใส่เข้าไป ฟึบ ไม่ต้องหมุนสุดเลย ก็มาตรฐานก็ลึกสุดเหมือนเดิมนะครับ ด้านใน แล้วก็ บีบเข้ามา ให้แน่น ฟึบ โอเค แล้วก็เช็ค balance นะครับ โอ้ ตอนนี้ balance ค่อนข้างดีมาก แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ เวลาวิธี set gimbal นะครับ วิธีเซตที่ดีเนี่ย เราควรจะต้องดูแบบนี้นะครับ นี่เราดูก่อนว่า balance มันดีไหม ถ้า balance มันดีเนี่ย ซ้ายขวามันจะไม่แกว่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับนะครับ ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าตัวแกนกันสั่นเนี่ยมันมีแกนเดียว เพราะฉะนั้นตรงช่วงนี้อาจจะรับภาระหนักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแกนนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าแกนที่เป็น balance หลักเนี่ยไม่ได้เนี่ยครับ กี่ทีกี่ทีก็อย่างเงี้ย ถือว่าส่วนใหญ่อย่างเอียงซ้ายนิดนึงใช่ไหมเราก็ต้องมาหมุนด้านหลังโอเคตอนนี้เราขยับมาสุดแล้วนะครับเบอร์ สุดแล้วนะครับก็เกินน้ำหนักไปนิดหน่อย นะครับแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหา ถ้าคิดภาพไม่ออกก็เหมือนกับอันนี้เราเปิดกล้องด้วย ปึ๊บ เราจะอัดจริงเลยนะครับ โอเคก็เป็นทัศนวิสัยนะครับบนกิมบอล ฟ้าบเดี๋ยวจะเอาภาพเข้าไปให้ดูในกล้องด้วย นะครับ นี่ครับฟืบ โอ้โหนี่นิ่งมาก นะครับฟืบ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่า เจ๋งขนาดไหนกันนะครับว่าพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับก็บนนี้จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าปุ่มอัดปุ่มอะไรก็จะแยกกันออกไปอีกทีนึงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับแต่เดี๋ยวจะเอาไปลองใช้งานจริงข้างนอกให้ดูนะครับตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกนะครับก็ เราจะใช้เสียงทั้งหมดจาก GoPro 5 นะครับ มา อันนี้ แพลนนะครับ เข้ามา <laughs> สวัสดีครับ เจ้าตัวเล็กน่ารัก <laughs> พาเจ้าโบไปเดินเล่นนะครับ สวัสดีสวัสดี อยากเล่นของเล่นใหม่ใช่ไหม
จะเป็นตุ๊กตา
<laughs> ครับผม โอเค
ไปไหนจะไปไหนแม็ก
<laughs> เจ้าแม็กเจ้าแม็ก มานะครับเมื่อกี้ก็เป็นเจ้าหมานะครับครับคราวนี้เราจะทดสอบอันนี้เป็นเดินนะครับ เดินก็ ลื่นไหลดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ แผนกลับเร็วๆล่ะฟืบอ๋อสบายมาก นะครับเดี๋ยวเราจะลอง วิ่งไปกับเจ้า GoPro 5 ดูหน่อย นะครับ อันนี้วิ่งอย่างรวดเร็ว เต็ม speed โอเคนะครับ ได้ออกกำลังกายยามเช้านะครับ เดินผ่านป่าละเมาะ <laughs> ป่าละเมาะ นะครับ นะครับทัศนียภาพด้านข้างนะครับสบายมาก นะครับ เก็บบรรยากาศแบบ ดอกไม้ดอกไม้นิดนึงฟื้บมาสบายใช่ไหม ไม่มีปัญหาอะไรเลย ฟ้าบมาด้านข้างนะครับแพลนมานะครับก็นี่ก็เป็น ข้อดีของการใช้ตัว กันสั่นจาก DJI Osmo นะครับรวมคู่กับ GoPro 5 นั่นเองนะครับก็ ใช้งานได้ 80% 90% ของฟังก์ชันเลยนะครับยกเว้นปุ่ม มาโครต่างๆนะครับที่ใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายครับผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับเนี่ยครับ เก็บท้องฟ้าเก็บอะไรนะครับ การเก็บภาพประทับใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราสามารถที่จะ เอาเจ้า GoPro 5 นะครับ มาใช้ได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์เสริมนะครับ อ่ะ นะครับ โอเคครับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่ ห้องส่งกันนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรปิดท้ายกันอีกนิดนึงนะครับ ข้างในเลย นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ของเจ้าตัวกันสั่นนะครับ ที่สามารถที่จะทำให้ กล้อง GoPro ของเรานะครับ ติดกับเจ้าตัว Osmo ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆกับการซื้อ Osmo ติดมือถือไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่พอซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามี GoPro 5 นะครับ เราก็สามารถที่จะซื้อตัวเพิ่มตัวเสริมนะครับ มาใช้กับเจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นประโยชน์ 2 ต่อเลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานจริงๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ดู NEX Review ของเราในวันนี้นะครับ ถ้าถูกใจชอบใจนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ IT ดีๆนะครับ ก็ที่นี่เราจัดให้ครับผม วันนี้พี่แว่นแดงครับผม แล้วก็ NEX Studio นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมไงวันนี้ สวัสดีครับ